你进来哟，
นี่ครับผม
这里就没听到。
โหดเกินโอ้ก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง Suthee Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปจับปลานะครับผม
嘿，
ที่บ่อเล็กๆนี้นะครับสีเขียวนี่นะครับแต่ว่าปลาเยอะมากเลยนะครับก็เมื่อกี้ก็เห็นปลาตัวหนึ่งนะครับที่
ไปดูที่
弄好。
ไวมากครับ
一多好跳，一个叫门口子了，个个个个，好，
对。
看，就好叫门口子，
这咱我就记得。
是做什么草草的菜你进来哟，
นี่ครับผม
这里叫门口高。
โหดเกิน โอ้
这叫俺梦来有个州长啊，俺到这边。
เรานะครับก็จะให้แม่โชว์ฝีมือบ้างนะครับ
我要要拿家来啊！
นี่นะครับฝีมือแม่ว่าจะโหดแค่ไหนนะครับ
嗯，那那，
ไปดูกันครับ
哦哦哦哦哦，
你们，
你来吧。
这么个在那哈？
嗯，
阿多呀。
阿头，
你们带那个去了？
吹都半年哈，我说来都半年的。
摆的多。
你那也背，那背得猪猪啊，那背壳壳啊。 <laughs>
嗯，哦。
โหดเกิน
哦，葫芦阿张。阿妹，这里。
我们那样，对，那阿罗那个么，阿罗那怎么的的？
阿那个模糊糊的嘛，
那么呢？
我是口啊，
就是不，
你多啊。
见哈，就关键见哈，俺都弄啊，就好啊。呵呵呵，你多大家讲的来，个的。你这这当个，你娘娘的弄啥个？
โหดครับตัวนี้นี่ไงโอ้โห
出去等你是个，他被弄来活动都塞不出。
对，一定要对。
知道。
这就不了还不样？然后，你弄，你这个弄啊，
อ๋อ โอ้
我。
แต่เนี่ย
全都不带你的货，你，
我就我就怎么个不？
嗯，
你要你这样，那把把金哈。
但你但你走了，你走不？
我讲二百多，我讲啦，好讲。我我
哦，个药集中过来。
讲啊，
哈哈哈。
开着火啊有啊。
哎呦，哎，那个钱，
红口好个别来鸟别鸟啊！
哦，被被偷窃的呢。
และนี่นะครับก็คือปลานะครับที่เราได้ในวันนี้นะครับผม มีทั้งปลาช่อนแล้วก็ปลานิลเลยนะครับผม
哦，来，
เยอะมาก
我哎，我讲喏，
我路你叫南国嘛？
切切切切切切切。
你莫叫南国啊？你听见南啊？
ปลาเกือบหนีได้นะครับผม โหดเกินเนี่ยครับปลา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ